วันนี้นะครับจะมา พ่อหมู่คณะจะมาแสดงละครเรื่อง ยาเสพติดมีโทษมีภัยนะครับ ขอให้ พี่น้องหรือว่าคนที่มาอบรมทุกคน ฮับดูฮับ ชมได้แล้วครับ
ขอเสียงปรบมือกลุ่มที่สองครับ
อยู่ด้วยแม่มาได้หลายปีก็ได้เป็นผีเข้าดงเข้ายา อยู่กับธิดายังตัวแม่ข้าโอ้ยน้อน้องลามาสอนฟัง ว่าบุญบาปเก้าก็อย่าเข้าไปถาม ถ้าแม่คนงามได้มานั่งที่นี่ใจตึงดีเข้ามานี่ยาวยาว
ส่วนตัวปานน้องจะมาถามมาอย่างอีแม่จะพังน้องตัวลูกน้อย อย่าเอาอันใดละปอลีมาเกี่ยวย่อยน้อลูกน้อยแม่มีสองคน อันนี้คนเก้ากะตึงดีนักนำคนลาแถมกำเป็นแม่หญิงดังหันเลี้ยงพอประมาณนอเจ้าลูก
ครับแม่
เจ้า
วันนี้นะ เดี๋ยวบึดผมจะไปโรงเรียนผมจะมาขอสตังค์ตีแม่สักหน้อยเนี่ย
สักน้อยต่อใดอะลูก
500ก็เอาบ่
500ได้อยู่ลูกอีแม่ปอมีฮืออยู่เนาะ
ครับแม่ผมจะไปเรียนหนังสือ อีน้อยนี่มันต้องพูดมันจะเฮียนอีแม่เพราะนั้นมันอู้กับเบาหลังห้องน้ำปุ๊บ
โอ้อีแม่ยังบอกฮู้รู้ว่ามันน้องยังบอกว่านั่น
อีนี่มันจะดีไปอีก
โอ้ยลามันอย่างมาจัง จำนี่แม่สอนกูเตี้ยน่ะบอกว่าชะตังเนี่ย ใจน้อยๆใจนักมันบดีตัวเป็นละอ่อนใจเตี้ยน้อยเตี้ยน้อย แล้วปปีนี่มันใหญ่แล้วมันเป็นโรงเรียนชั้นสูงแล้วมันใจนักๆน้อย
แม่เจ้า บ่าเดี่ยวนี้น้องก็เฮียน เปื้อนน้องได้เฮียนกันหมดนะเจ้า
โอ้เป็นอย่างน้อง น้องบ่ต้องเฮียนก็ได้น้องเป็นแม่ยิงเนาะบ่จะได้เป็นตำรวจทหาร
ต้องเหียนไว้
บ่ได้เป็นตำรวจทหารอะไรอย่างสักอย่างแม่ยิงนี่บ่ต้องไปเฮียนมัน
แต่ก็บ่แม่นบ่
เจ้าเฮ้ยน้องไปอยู่ในครัว เนี่ยกินเฮ้อปีเฮ้อแม่นะจำได้ เวลาค่ำมาน้อย หื้อน้องไปหดน้ำผักทุกๆ อย่างตี้แม่น่ะปลูกไว้หั้น ห้ามหื้อมันเหี่ยว ถ้ามันเหี่ยวอีแม่จะตี๋ ว่าจะใด
เจ้า
ปะปี้นี่หื้อมันไปโรงเรียนเนาะ
ครับแม่
เอา 500 แล้วก็อีแม่เอาไว้นี่ มีเต้าใดเนาะ ผ่อก่อน โอ้ ปันป๋ายเนาะ เอา อีแม่หื้อตึงหมดนี่ แล้วปั๋นหื้อน้องเหียน้อยเด้อ
ขอบคุณครับแม่
เจ้า
อันเดี๋ยวผมจะไปโรงเรียนก่อนนะ หื้ออีน้อยขี่รถถีบไปส่ง
เจ้า ก็ไปส่งเนาะ แล้วมันกลับมาเนาะ
ครับ
ดีเหมือนกั๋นเนาะ
ตัวน้องน้อยก็อย่าได้เดินตาง เข้าไปหาน้อมไว้ จะหื้ออีน้อยไปส่งนั้นเล่า หื้อตั๋วน้องเนาก้อยเดินตางมา ว่าบทบาทเก๊าตานตี้แล้วนา ผสมลียาควายมาบ่น้อย ตะวันไกลดอยภูเขาฮ้อนจริง หื้อมึงไปบ้านก่อน มึงเอาสตางค์แม่แบงค์นี่ไป ผ่อเหรียญนี่อีก มันจะมีกี่บาท อ้าว บัตรประชาชนไป ไป ไปบ้าน ไป ไป ไปไหนก็ไป เอ้ย กระเป๋าเฮาไปอยู่ไหนบ่ฮู้ ก็ไปเอาบ้านเปลี่ยนก่อน ได้กระเป๋าไปแล้ว เดี๋ยวเฮาจะโทรหาเปี้ยน นัดเปี้ยนเฮามาก่อน โอ้ย บ่าวหมู่นี่ บ่ได้ฮับเตี้ย โหล เปี้ยนแต๊
ครับผม ว่าไง
เออ เปี้ยน เออ ข้านี่นะ รออยู่นี่บ่าเดี่ยวนี้ เปี้ยนอยู่ไหน
อยู่ข้างนี่ครับ
เออ แต่ โอ้ เปี้ยน เดี๋ยวเฮาจะมาเพ่ เพ่ เฮา โอ้ย เปี้ยน เฮาปะ บ่ได้ปะกั๋นเมิน ข้าบ่จีเฮียนหนังสือบ่าเดี่ยวนี้ ข้าได้สตางค์ตี้อี่แม่ข้ามา แม่ข้าก็เหงาตี้ฮู้หยัง เฮากิ๋นเนี่ย สุราน้ำปิ๊บกิ๋นแล้วเมาซึง เหงายังจั้งซึ้งไปไหนบ่ได้ ก็กิ๋นตวยกั๋นนอนอเปี้ยนไทย สายตี้ไผก้อยกิ๋นหื้อเมา พักๆ แล้วแม่ จะว่าจะได้โอ้ยนอเจ้าค่ะ แข้งป้ามาบุญขาป้าขามที่เฮาได้เดินมาปะกันครั้งนี้แค่เอาหน่อย ลอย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  เหมาะเหมาะเล่าบ้านลุงจ่อย ข้านะ พี่คนเพียนข้ามาเดี๋ยวตำรวจมาหู ข้านะหันเปลี่ยนเขานะหันเปลี่ยนที่โรงเรียนข้านะ หันเปลี่ยนที่โรงเรียนข้าเขาไปบ้านอย่างหัวบ้านก็เลี้ยงเขาไม่ปล่อยอย่างหัวแล้วได้สตังค์มันจัดเดี๋ยวเขาจะไปบ้านก็เลี้ยงเขาสักคำหน่อยพอมันจะมีเหล้าข้าอยู่ไหน อันนี้ เดี๋ยวเขาจะไปบ้านก็เลี้ยงสักคำ บ้านก็เลี้ยงอยู่ไหนก็หูเดี๋ยวข้าจะ ไปห้องเปลี่ยนข้ามาก่อนไปเอาไปบ้านเดี๋ยวเขาไปหาก็เลี้ยง
ขายยาเสพติดชีวิตสมหวังมีเงินมีคำเต็มจังเต็มบ้าน เฮาเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านบ่ต้องไปฮับยางเมื่อต้องไปทำงาน บ่เดียวตัวเฮาบ่เยียเวียกทำการมาขอสตังค์ไหลหลังมาบ้านก็เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน จะว่าจะได้จะบ่มันเหยเฮาเป็นคนรวยอยู่กับหมู่บ้าน เฮาก้าเฮาขายมันอิงม่วนลามบ่ต้องไปหวังตำรวจเจ้านาย พอของอย่างนี้ของจ้าของขายเฮาอยู่สบายกับจองกับบ้านแต่ยังตะมันเป็นอย่างใดพ้องนั้น
ไม่เรียกครับไม่เรียกอยู่ก่อนครับ
อยู่เจ้าอยู่ โอ้
ไม่เรียกเอาหมาครับเด้อ มา
เอาย่างก่อนเอาหมาย่างก่อนลูกค้ามา
เจ้า
โอ้สวัสดีครับมาเลี้ยงมาเลี้ยง
สวัสดีเจ้าสวัสดี
ก็จะได้
วันนี้ตั้งใจมาแอวหา พอดีเปลี่ยนผมแนะนำมา
อ๋อแนะนำมาแด่
ครับ
โอ้ได้กะ
แนะนำมาเขาว่ามาหาพ่อเลี้ยงก็ไม่เลี้ยงแล้วได้เงินดีผมก็ใครได้อีนะ
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสินค้ามีเยอะแยะเลยใครได้สักเท่าใด
กะเอาไปสักเกิงสักกางก็ต้องไม่เลี้ยงเนาะ
เออเจ้าได้กะสักเกินสักกลาง
แล้วก็ผมโมโหเดียวว่ามันเป็นอย่างโมโหนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนเนอะอีนะ
เออ เจ้าเจ้า
สินค้ามีนักเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อันยาบ้า
บ้า
เออ เจ้าบ้าขนาดไหนป้าเล็กป้าน้อย
อย่าบ้าบ้า
นะป้าบางตัว กินแล้วไปฟ้อนก็มีนะบางคนกินแล้วไปฟ้อนไปฟ้อนผีมดผีเม้งนะมีฮันคอสกินแล้วไปฟ้อนผีเจ้าตี้ก็มี
กินแล้วมันลืมความทุกข์ความยากเจ้า
เขาจะเอากินแล้วไปตั้งไปแต่งเขาพูดลง
เออ
ไปตั้งแต่งอีนั่นของอีจอยมัน กินแล้วที่มันมีอารมณ์เลยพอเรียก
ยาไอ
เออลืมทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุข
ก็ได้
เออจะเต้นเต้นฟ้อนฟ้อนอะไรก็ได้
ครับ
เออยังว่าน่ะ
เอาละแฟนเนาะเอาคนเกินเนาะ แล้วก็ยานู่นไม่เรียก
โอ้ยาอยู่ตั้งหลังอยู่ที่ท่าหนึ่งเดี๋ยวแม่เรียกจะไปเอานะเจ้า
เอาแม่ไปเอาแม่มันไปเอาเดี๋ยวเขาอยู่นี่เดี๋ยวเขาเฝ้านี่ก่อน
ของอย่างนี้ต้องมีรับมีสอนด้วยนะเจ้าเขาจะอันเปิดเผยอีกบ่ได้
เดี๋ยวถอนนอนมันจะซาม มันจะดีนะมีมดนี่นะ
สามอองต้องเลยนะ
โอ้ดังดีอย่างนั้นที่เฮาตะกี้นี่งอกงอกแล้วนะ ยังมันนี่นะ
ครับ แล้วก็จะว่าแต่หือน้ำก็เลี้ยง
เอาไปสัก300เนาะ
บ่มีตังผมมันจะกุ้ง
บาเป็นหยังขายได้ก่อนแล้วก่อนมาจ่ายก่อนผ่อนทีหลัง
อ๋อเดี๋ยวพอผมเซ็ตตังผมนี่ก่อน อ๋อ อันนี้มัดจำไปก่อน50 บาท
โอเค แม่งก็มาถึงได้เลย
มาจำน้อยๆก็ได้ ยังว่าเนาะ
เอาใส่เอาใส่เอาใส่ถุง
ผู้มับไปเลย
ดีๆ
ก็เลยว่าเอาสตังค์กับผมตัวไอ้พวก
เอาเดี๋ยวก่อน
ครับไม่เลี้ยงเดี๋ยวจะได้ผมจะมัดใจนะ
โอ้ดีกะถ้าได้แล้วก็ รีบๆไปเลยเนอะ
ครับผมขอบคุณไม่เลี้ยงครับ
เจ้า
อีกกำได้ยามาแล้วเราจะไปขาย ว่าฮือตัวนายว่าเพี้ยนต่างบ้าน จะเดินตามต่างตัวกันอย่างนั้น ลัดป่าไม่ยังตรงดงดอย วันนี้ไอ้น้องเจ้าแม่หลวงเกสร จีแมงจอนไปว่าสอนก็ติดบ่มีกรรมมีเวรตัวกันครั้งนี้อีนี่ลงยังไงสูง
ของได้ก็
เออได้กัน
ได้นักกว่าได้น้อย
โอ้ได้นั่งกัน นะ เขาเจ้ากี่เม็ด
หลายอยู่
เจ้าหลาย หลายมาเจ้าไหนอีก
5 เม็ดก็พอ
เอ๊ะนี่หลาย5 เม็ดอีกนะ อ๋ออันนี้คือ นี่นะจะไปให้ใครโง่นะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปบ้านเดี๋ยวถ้าหามหลอกนี่นะ เราต้องลุกลิ่งนะเพราะว่าตำรวจมันสูงไปก่อนนะ ใครจะไปล่ะ
ไปเต้น
เป็นตำรวจเมิดมาหลายปี ยามผลละบ่ดีไปขังบ่น้อย ยามผลบ่ลีไปขังอะไรลอยตัวผู้ห้อยยังมามองคอยคอย กายาเสพติดได้ตักนักหลายเอาไปขังนี่เป็นดังอันจะแก้ไขปันเพื่อฟังเจ้าเจ้า โอ้เนาะอันนี้กับยาเสพติดกับแพร่พอกเต็มบ้านเต็มเมือง ผู้หมวดกับไปนั่นแดงพวกนี้นี่
โอ้อยู่มันปิดมัน นี่ตำรวจก็จะจับยังกินกันอยู่
โอ้ผู้หมวด ไปได้มานี่ลูกได้มานี่
อ๋อ ลูกบ้านไหมอ่ะ
ก็นี่มีสายมาบอกนี่ว่าเขาจะส่งยากันวันนี้ เดี๋ยวเขาจะไปซุ่มจับเขากันเนาะ
เออสายมันก็บอกอยู่
นั่นเนาะเดี๋ยวไปซุ่มจับเขากันอยู่ตั้งแต่หมอนี่
อยู่ตั้งหัวบ้านมันอ่ะ
เออเนาะไปเดี๋ยวเขาไปซุ่มจับเขาเนาะ
ไปสู่เขา
ไปพกเอาก่อน
ไอ้เปี้ยนห้านี่ยังปั่นได้มันไปอยู่ไหนยังบ่มาหาข้า ไปอยู่ดังใดน้องบ่อาตังมา คือตัวข้าส่งยาคนเดียว ว่าขึ้นไปแล้วจะหัวอกเป็นเปลว ตายไปเกี่ยวเอาไปส่งบ้านยะจ้าได้ กันคนงามอีน้อง เฮ้ยลองมาเรียกกัน ก็มีเอากี่เม็ดอ่ะ
20 เมตรก็ได้
ไปขายหมอนก็
ม่วนอยู่
ได้ 20 เม็ด
คนซื้อหลายอยู่
20 เม็ด อันนี้
เอามาจับจับ จับจับจับ
เอา
ว่าลูกเต้าไปห้ำไปเรียนว่าไปโรงเรียนยังบอกกลับบ้าน ว่าไปไหนจ้าพิดเวลาอย่างนั้นน้องตัวคือสร้างนายเป็น ลูกได้เรียนหนังสือเจ้าบ่กินแหงหอมหักหอมแฝงตาลูกลากะจะหาเงินมาปุตาลูกลอย ตะวันบ่ข้ามพอในก็บ่มีสันได้ดีน้องตัวแม่เจ้า มาพอหาลูกตังเมียตาเจ้าแล้วตัวลูกเต้าไปอยู่ทางใด ก็มาลำบากนี่ยังเอาหัวใจ ตัวอีนายมีลูกมีเต่าจังจะอดทนเอาในวันนี้แหละ โอ้
เอาหัวจะมา
ลูกของเขานี่ไปที่ไหนบ่ฮู้ว่ามาตั้งมาเดียวไปโรงเรียนอะไรอย่างแต่ว่าโอ้นั่นว่าอย่างแต่ว่านะ
นี่ สวัสดีครับอีแม่นี่ลูกอีแม่นี่นะโดน
โอ้ เจ้า
ตำรวจจับ
ใช่ใช่
ตำรวจ
ก้ายา
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ลูกอีแม่ไปโรงเรียนทุกวันหนา
บอกไปนะครับนี่จับได้หลักฐานก็อยู่นี่ครับ
ไหนจะได้อันรักฐานได้แม่บอกเคยหูเคยหันกำเตี้ย
นี่เต็มกระเป๋าหมดนี่ยา
โอ้
บ้า
นี่เปิ้นเรียกว่ายาบ้าอี
เอ้แม่
ครับเนี่ยครับ
โอ้ตายแล้วบ๊อบบี้ อีแม่คือสตังค์ไปเรียนหนังสือแล้วลูกไปย่าอย่างจะ
จับได้คาหนังคาเขาเลยนี่แม่
เขาเอามาสู้ก็ผมแม่ผมมันจะได้ตั้งใจ
อัน โอ้แล้วมันเป็นไผ่มาสู้คือลูกนะ
พูดบอกครูก่อนใส่น้ำอ้อยไปนะมาสู้คือผม
โอ้
ผมมันจะได้ตั้งใจยากแม่
อีแม่จะย่าจะใจ หัวอกไอ้แม่ก็จะเตะแขกกันนี่ลูก อีแม่
อีแม่ผมมันจะได้ตั้งใจอีแม่
โอ้
ไปโรงพักอีแม่นี่ขอยับลูกอีแม่ละไป
โอ้ โอ้ยอีแม่ว่า โอ้ยลูกอีแม่เนาะ โอ้ตายแล้วค่ะ อ่อนอกอ่อนใจหมด ลูกไปเรียนหนังสือกลับกลายไปเนี่ยบดิษบดีเนี่ยโอ้ทีเนี้ยได้กันที่ทำเดี๋ยวอีล่ามานี่ก่อนโอ้ ตา ตาไปไหนมามาเดี๋ยวนี้
น้องไปเก็บน้องไปหดผักหลังครัวมาเจ้า
โอ้ไปเก็บผักหลังครัวมา น้องหู้กลัวปีของน้องไปไหน
น้องบ่ฮู้เจ้า
ประเดี๋ยวนี้ตำรวจไปจับไปเห็นแล้วโอ้หัวอกไอ้แม่กระจัดแตกหมดออกเดี๋ยวนี้มีไก่ล่าคนเดียวไอ้เนาะเป็นคนดีเนาะที่แม่ก็คิดผิดนึกว่าปีตัวเป็นคนดีที่แท้คิดตายอย่างมันไปคบคนบดีบดีไปกินยาบายามามันบดีเนาะลูกเนาะ
เจ้า
เฮียแม่จะให้อีล่านี่เรียนหนังสือดีๆพ่อแม่คิดผิดแล้วแม่ขอโทษอีล่าเด้อ
เจ้า
แม่
เจ้าโอ้ มาละ โอ้ป๊อปปี้โอ้อีแม่อย่างว่าจำลงลืมอย่างมูหมอเท่าไปอีแล้วมันจำอย่างบังคับได้
บัดเดี๋ยวนี้ผมได้ รับอภัยทานโทษมาเนี่ยในตีวันอันนี้ต่างๆพอผมเหมาะแต่ก่อนเขาโกนเนื้อผมเนี่ยหมด
โอ้ แต่ก่อนผมแบบพี่ทรงจัดหม้อรั่วบัดเดี๋ยวนี้อย่างมาหมดประโลงปูงไม่ได้ว่ะ
นั่นเขาโกนนะผมว่าผมกัดบัจยอมเขาโกนนะผม โอ้หมด
จากมันเตอลูกได้ออกมากะเดียจะโกนอย่างมดอีแม่ก็ว่าถ้าแนมลูกอีแม่ได้กลับมาเตอะ
แล้วก็สุดท้ายนี่ที่ผมเนี่ยบดีไปผมขอโทษนี่แม่ได้ด้วยครับ
เจ้ามาเป็นอย่างให้ลูกเป็นคนดีเนอะลูกเนอะ
ครับผมจะเป็นคนดีของแม่นะครับน้อง
เจ้า เจ้าเป็นอย่างเจ้าแม่เฮือไฟลูกเสมอเนอะ
และในสังคม
ละครเรื่องนี้จบอาวสาน ขอปงลงวางก่อนการท่านเจ้า ได้ฟังเมินนานตั้งกันนาแต่เจ้าว่าตัวน้องเนาเข้ามาสอนฟัง ขอโทษอาภัยเตอพี่น้องคนฟังขออย่าไปจังจ้างซอมาอูรักษามาผูดูกันความมอง
เป็นลาคอนโซกับเจ้าป้าวาสานว่าน้อใจหวานนะเจ้าค่ะ ว่าพิตาพาตรงไหนแต่ว่าขอลูกลาอยู่ถ้อยพังกำ พ่อแม่ได้ส่งพ่อแม่ได้เสียแม่ยิงตาเพีย
นาดังหันอยู่น้อยบางกำมานาดาแม่ใจ
จะกินยามายาบ้าผงข่าวแต่พ่อหมอกยาวเต็มจองเต็มบ้าน ขอฮือลูกหลานนั่นนออย่างนั้นจะไม่เอาตัวอย่างเด้อนาง หลอนละข้อสอกระจุกอาวาสารขอปรุงลงวางก่อนกาเต้าอีมือสั่นวันดีได้ฟังพี่น้อง และน้อง ก็เลยลงสอยังก่อนกานอพี่น้อง